สวัสดีครับเพื่อนๆชาวยูทูบ วันนี้ล้อกระทะนะ ล้อกระทะ ไม่ใช่กระทะทอดไข่นะครับ เป็นกระทะโตโยต้านะครับ ตัวนี้จะซื้อมาใส่รถอะไร ไทเกอร์ โตโยต้าไทเกอร์คันนี้นี่เองนะครับ เผื่อบรรทุก สวยมาก สั่งในลาซาด้านะ ใครสนใจเข้าไปสั่งได้นะ ทางในลาซาด้า ตัวนี้ไม่ได้สั่งมาใส่เองนะครับ สั่งมาให้ท่านพ่อ ท่านพ่อจะไปใส่รถของท่านพ่อนะครับ ไปใส่โตโยต้าไทเกอร์นะ โอ้ สวยมากเลย และนี่ก็คือรถคุณพ่อของเรานะครับ ติดตามชมนะครับ หลังจากใส่แล้วจะเป็นหน้าตาแบบไหน ติดตามชมดูได้นะครับ สวยมาก สั่งมาคู่หนึ่งจะใส่แต่ล้อหลังนะ ล้อหน้าจะใส่แม็กนะครับ ไม่มีงานแต่ว่าแต่งรถไปบรรทุกเครื่องเสียง <laughs> อู้ หนักนะ หนักมาก ยกไม่ได้ครับทุกคน นี่ครับ ตัวนี้เป็นพลวงลูกปืนนะครับ โอ้ สวยมากเลย นี่นะ เป็นล้อขอบ 14 นะ เป็นขอบ 14 นะ ขนาดก็ 8.5 เป็นล้อขอบ 14 แหละสำหรับโตโยต้าไทเกอร์นะ บรรทุกได้รัวๆเลยนะครับ ตัวนี้สวยจริงๆนะครับ รอชมครับ รอชมตอนใส่รถนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ